สวัสดีครับทุกท่านครับอ่าวันจันทร์วันนี้ตั้งวงอิดเป็นโควิดไปใต้โต๊ะแล้วมีลืมแขกที่ออฟฟิศงานลาดงานหลวงเต็มไปหมดเลยครับ
สวัสดีตอนเช้า อาการก็เกือบปกติและรอบนี้หายช้ากว่ารอบที่แล้ว ไม่มีอาการข้างเคียงรสกับกลิ่นยังอยู่ปกติ หิวตลอดเวลา <laughs> แล้วเมื่อคืนคิดในใจว่าเอ้ยอยากกินเนื้อเว้ยเช้ามาวันนี้ แม่ซื้อเนื้อมา แม่บอกว่าเออให้อิสระมันอยากกินอะไรดีๆเหมือนแบบแม่อ่านใจเราออกเป็นเรื่องที่ตกใจ
นี่ข้าวเช้าไก่ copy paste แล้วก็แม่ทำให้ซูเปอร์แซนด์วิชโอ้แม่ใหญ่มากเออมันใหญ่จริงว่ะจะกินแบบขนมปังไม่หมดแล้วกันนะสำหรับมื้อเย็นเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลานิดหนึ่งพี่จออาจจะไปเข้าฟิตเนสช่วงนั้นจะได้ cardio ได้วันนี้เพราะทุกอย่างมันก็ค่อนข้างอยู่ละแวกเดียวกันแต่ว่าตัวพี่จอเองอ่ะอาจจะวนเข้าไปออฟฟิศแบบไม่ไหวเพราะฉีกไปออฟฟิศนะโหออกมาลำบากเท่านั้นสำหรับตอนเช้าครับไม่ป้อนแล้วกันเพราะว่าแบตกล้องจะหมดกูลืมชาร์จ
เมื่อคืนก็หาอะไรดูไปเรื่อยครับ ไปนอนดูเมะ World Best Assassin เพราะเพิ่งเห็น เรื่องนี้ก็สนุกดีนะ มันเป็นอิเซไกนั่นแหละ มันก็คอนเซปต์เดิมๆ ดูน่าเบื่อใช่ไหม แต่แบบว่ามันค่อยๆเล่าแล้วก็ซีซั่นแรกเนี่ย มันยังแบบไม่ค่อยเห็นอะไร ตัวเองก็เลยหลบไปดู เพราะว่าเรื่องย่อมันนะคะ Assassin กลับชาติมาเกิดแล้ว mission คือให้ฆ่าฮีโร่ เล่าเรื่องย่อเนอะไม่ถือว่า spoil แล้วกันเนอะ synopsis ตอนเริ่มเรื่องมันก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้ว และฮีโร่แม่งเก่งเหี้ยคือเราดูจบซีซั่นแรกมันเพิ่งแค่เปิดตัวใช่ป่ะยังไม่รู้สเกลพลังว่าตัวฮีโร่ที่แม่งต้องไปฆ่าเนี่ยแม่งเก่งแค่ไหนตามสไตล์ฮะพวกไปเกิดใหม่แม่งชอบเทพอยู่แล้วแต่เฮียนี่แม่งเก่งแบบเก่งเกิน <laughs> นั่นแหละก็ผมชอบอะไรอย่างนี้ดีแม่งต้องใช้ความพยายามกับอีกเรื่องหนึ่งที่นั่งดูเมื่อคืน The Long Walk บอมีหวันจากเป็นหนังลาว Horror Thriller เป็นหนังผีจากลาวมีกลิ่นไซไฟนิดหน่อยเป็นความผสมผสานที่โคตรแปลกแล้วให้ความรู้สึกที่แบบใหม่ดีอ่ะนึกถึงบ้านนอกเราเลยเว้ยถนนลูกรังยังแบบเก็บผักขายอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่ไซไฟเว้ยมีเหยาะไซไฟลงไปนิดนึงแม่งให้กลิ่นโคตรแปลกความเจริญในความไม่เจริญอ่ะนึกออกป่ะเออแม่งเจ๋งเรื่องนี้ก็ recommend นะฮะลองไปดูได้นะครับหนังลาวดูแล้วให้ความรู้สึกใหม่ๆดี
ได้มา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้หนาแน่นนะไต่ถังแม่มาใส่ไต่ถัง
เออเคยดูของจริงเปล่า
ไปดูที่จันทบุรี
จริงดิ
จริง
แม่ไม่ได้พาไปอะสิ
ภูมิพาไป
ภูมิพาไป
ภูมิหรือพี่โจ้วะไม่ภูมิก็พี่โจ้อะ
เพราะแม่ไม่เคยพาไป
อืมอันนี้คือกำลังพูดถึงญาติพี่จอร์จอยู่นะครับช่วงเราเด็กๆไงพี่โจเขาอยู่ที่จันทร์แล้วเรานานๆเราไปจันทร์ทีพี่โจเขาพาเราไปงานวัด แล้วก็เลย นี่แหละไปเล่นในรถบัมป์อ่ะแล้วจำได้ว่าเจ้าเคยทำแหวนแหวนรุ่นแม่หายอ่ะแหวนที่สมัยก่อนเขาจะแบบแหวนสวยๆอ่ะแล้วเจ้าก็แบบขอแม่ไปใส่อ่ะยืนแอคโก้อ่ะเราก็ไปหาที่รถบัมป์ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ได้ไปดูอีมอไซค์ไต่ถังเนี่ยงานวัดนั่นแหละ
รู้สึกมัน Amazing ไหมมอเตอร์ไซค์ไต่ถังอะ
อุ้ย Amazing มากเลย
ใช่ไหม
มอไซค์ไม่เท่าไหร่รถยนต์อ่ะ
เอ้าที่ไปนี่มีรถยนต์ด้วยเหรอ
ใช่
ว้าว
ไอ้เราขนาดดูข้างบนยังกลัวเลยนะเพราะแรงเหวี่ยงมันอ่ะใช่
สแตนมันเคลื่อนไหม
ใช่ใช่ไอ้เชี่ย stage ทั้งหมดอ่ะแม่งเคลื่อนตามรถเลย
มันเหวี่ยง
เออแล้วครูก็เอาเฮ้ยมึงปลอดภัยใช่ไหมวะ
จะพังไหมนี่
กาแฟเรียบร้อยกาแฟพี่จิ๋วเรียบร้อยพี่จอร์จออกจากบ้านละมีเวลาครึ่งชั่วโมงในการเดินทางซึ่งก็พอดีพอดีอิง
สวัสดีค่ะมาตรวจให้อีกแล้ว
ทำไมพี่อิงไม่เคยเปลี่ยนไปเลยวะ
ยังไงอะ
คือดียังไงก็ดีอย่างนั้นเสมอต้นเสมอปลายน่าต้องการ
น่าครับเป็นคนที่แบบว่าเจอตอนไหนก็จะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมตลอดไม่มีอารมณ์สวิง
ใช่ ใช่คือมีความแบบ sustain สูงเหมือนเดิม
ใช่
โอเคคำชม
ชม
โอเคค่ะมา เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ นี่เขาถามว่าไอ้มิ้นออกจากออฟฟิศไปแล้วเหรอ
สิบสองวันเต็มอ่ะได้ออกจากบ้านแล้วที
คนอื่นนี่รู้สึกแป๊บเดียวนะไอ้มิ้นนี่เหมือนหายแบบหายสาบสูญอ่ะ
ใช่
สิบสองวันเต็ม
ไม่มันเป็นเพราะอย่างนี้ไอ้มิ้นมันลาไปตั้งห้าวันไงต้องฆ่า
นาน
อ๋อเออว่ะกลายเป็นสิบเจ็ดวัน
มันลาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
ลา
แล้ววันพุธสองหลองแสงแหลง
ยังไม่เป็น
สองหลองแสงแรง
ลา
เลยนะ
ยัง
วันพฤหัสสองหลองแสงแหลง
ลา
ลาวันศุกร์สองหลองแสงแหลง
ลา
ลาวันเสาร์ติด
เออ
มันเลยดูเป็นสามอาทิตย์
หายอ๋อเออว่ะหายไปเลยนี่ว่ะ
ยาวมาก
ใช่เขาถามว่ามิ้นออกจากรับทราบไปแล้วอะ
สองลองแสงแรงไปวะ
<laughs> ก็มินลาตั้งแต่ยี่สิบเก้าแล้วเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสอง
หนึ่งเดือนน่ะ
มินอยู่บ้านหนึ่งเดือนมินทำตัวไม่ถูกอ่ะ
เออตอนนี้แหละที่กูต้องลุ้นเฮ้ยพี่อิงอย่าทำหน้าตื่นเต้นดิ
ลุ้นๆก่อน เฮ้ย
ไอ้อิงเพื่อนกูเพิ่งตื่น
เอา
ไม่เอากูไม่อยากปิดเทอมกูอยากทำงาน
เธอต้องเธอควรเธอควรต้อง
เฮ้ยทำไมอันนี้มันไม่
ไม่เธอควรต้องวางไว้เฉยๆหรือว่าเธอไปยกอย่างนั้น
ได้หมดอะ
เห็นไหมเห็นความสวิงของอารมณ์ของหญิงหรือยัง
เออ เออ มึงเริ่มเปลี่ยนไปแล้วอิง
มันแล้วแต่ มันแล้วแต่คนมันแล้วแต่เนี่ยมันชอบมานี่ไงแบบชอบกลัวน่ะ
อ๋อเหรอ เออ มึงเริ่มไม่เหมือนเดิม
เพิ่งชมไปด้วยตอนแรก
เปลี่ยนทันทีเลย
โอเคค่ะแต่จริงๆเออโอเค
โอเค โอเค ไอ้แน่นึกว่าใคร
กินข้าวยัง
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ
ไม่หิวอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเป็นแบบว่าเป็นคตินักร้องบางคนเขาไม่กินข้าวก่อนร้องเดี๋ยวร้องไม่ได้
ไม่เกี่ยวกับกูละ
เออใช่พี่แปะร้องนี่หว่าวันเนี้ย
ใช่แล้ว
Finally มึงมันเป็นสิ่งที่คน request เยอะมากนะพี่แปะร้องเพลงในตั้งวงแล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วเว้ย
เออถ้าลืมเนื้อก็ช่วยกันด้วยนะ
ไม่มีปัญหานี่พามาคุยกับคนนี้ดีกว่าโต๊ะสาวๆอ่ะสวัสดี สบายดีป่ะ
สบายดีค่ะ
นี่ยอดเยี่ยมว่ะ
อะไรนะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ครับผม
นี่ได้เจอสักทีว่ะอันนี้เราเทปเดียวกันปะ
ใช่
ใช่
วงเดียวกันคนละวงอะดิเฮ้ย
กูแข่งเหรอ
แม่งเอ้ยกูอยากอยู่กับต้นกล้าแล้วว่ะ
เรา
อยากอยู่กับต้นกล้าอย่างเลย ฮะไม่มีอะไรนี่พี่ปายพี่ปายดิเขาไปถอย Music Man มาตัว เอามาป่ะ
เห็นพี่จอเอามาค่ะเอามาค่ะ
จริงเหรอได้แล้วถ่ายรูป
เห็นพี่จอใช้แล้วแบบสุดดี
บ้าบอใครมันจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ขนาดนั้นวะปายมึงมาเจอ
โอ้โห
Music Man วันเดียวแล้วไปซื้อ Music Man เหรอ
ไม่คือตอนแรกอะอยากได้อยู่แล้วพี่แต่ว่าแบบหาไม่ได้เลยแล้วพอแบบว่าเห็นวันนั้นอะเห็นของพี่ของพี่ดาร์กเลใช่ป่ะคะ
ใช่เนี่ยทำเป็นรู้เรื่องด้วยรู้สเปครู้เบอร์ด้วยอ่ะ
แล้วก็แบบ นี่เป็น ไป search เลยหนูแบบหาอย่างเต็มที่
เฮ้ยแต่ตัวนั้นสวยนะเห็นคอมันเป็นไอ้ bird eye ป่ะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนตอนแรกหนูหารุ่น Stingray ธรรมดาแต่ว่าเหมือนมันเขาได้รุ่นแบบ limited มาใช่แล้วแบบสวย
เออสวยสวยสวยจริงสวยจริงสีก็สวยสีก็สวย
ใช่หนูหนูซื้อเพราะสีเลยหนูไม่ได้เลือกดูอะไรเลย
ใช่สีก็สวยคอก็สวย
หนูแบบเอาแค่สี
วิถีคนวิถีคนรวยแหละ
วิถีคนรวยเหรอวิถีคนรวยว่ะอ่ะตั้งวงเริ่ม
ความดื้อนี้ไม่มีใครเกินต้าน เชียร์ส สะใจและยิ่งคันคันคออยู่นะโอ้ยสะใจมันยิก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 เขาบอกว่าถ้าไม่สบายอยู่คันคออยู่แองไออยู่ไม่ควรกินของเย็นของซ่าหรือของทอดเนาะอิสระจัดหมดทุกอย่างครับตั้งปณิธานไว้แล้วว่ายอมตายดีกว่าไม่ได้กิน ไม่ต้องแปลกใจความดื้อของเราอยากเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าเราก็มีหลายอย่างที่เราดื้อแล้วก็นี่ครับยาสุมินเพิ่งบอกว่าถ้าไอเนี่ยอย่ากินถั่วนี่คือช็อกโกแลตไส้ถั่วถั่วอะไรวะ อืมไอถั่วสีน้ำตาลอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะนึกชื่อไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกอยู่ๆคนนึกไม่ออกผลข้างเคียงของโควิดหรือเปล่าแล้วก็มีคำถามมาเป็น คิว แอนด์ เอ ครับเขาบอกว่าเคยชอบดูหนังกับอนิเมะมากแต่ตั้งแต่เจอ TikTok กับ หนึ่งจุดห้าเอ็กซ์ กับ สองเอ็กซ์ เนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากดูอะไรที่มันยาวๆแต่ก็ไปเสียเวลาดูกับ TikTok ยาวขึ้นคืออันเนี้ยเรียกว่าสมาธิสั้นแล้วแหละคือถ้าแบบระบุได้ชัดอย่างเงี้ยนะอย่างสำหรับผมอะ TikTok ก็ยังไงก็เอาไม่อยู่เราไม่สนุกเราดู TikTok เราก็สู้ไปดูคลิปในกลุ่ม Random Clip of Internet ดีกว่าท้ายมันชัดว่าเราจะได้ดูอะไรเราเราเป็นคนชอบมีสมาธิจนถึงจุดหนึ่งถ้ามันดึงเราไม่ได้เราก็จะไปหาอย่างอื่นอย่างหนังเนี่ยผมก็ดูยากขึ้นช่วงนี้เพราะว่ามันมีหนังที่บอกว่าสิบเต็มสิบกันเยอะแต่ไปดูแม่งสำหรับเราคือแม่งสี่อะไรเงี้ยนึกออกป่ะแม่งสามอะไรเงี้ยเยอะมากเราก็เลยแบบขาดความเชื่อมั่นในการเลือกดูหนังในสตรีมมิ่งไปเยอะการที่จะเลือกเรื่องในมาสักเรื่องนึงเนี่ยแม่งต้องแปลกแล้วต้องเป็นรสใหม่ๆสำหรับเราจริงๆที่จะดึงความสนใจเราได้ไม่ไม่งั้นสำหรับเราแม่งคือแบบน่าเบื่อตัวเองที่ยังดูแอนิเมชันได้เพราะว่าแอนิเมชันยังให้ความรู้สึกใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วในขณะเดียวกันคือมันบวกกับการเล่าเรื่องด้วยที่เราลงทุนแค่ยี่สิบนาทีหรือสี่สิบนาทียังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงของหนังนะเราดูสองตอนหรือเราดูตอนเดียวเรารู้แล้วว่าเรื่องนี้โทนเป็นยังไงแล้วเราสามารถเปลี่ยนเรื่องได้ถ้าเราไม่ชอบเราให้โอกาสมันหนึ่งตอนได้เฮ้ยมันเอาเราไม่อยู่คือเราก็เปลี่ยนเรื่องเลยแปดหกที่ผมเคยพลาดไงดูไปสามตอนแม่งเอาเราไม่อยู่ผมก็ไม่ดูจนมีคนในคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ยพี่เรื่องนี้ดีจริงอ่ะเราก็เลยลองนั่งดูต่อไปเฮ้ยตอนจบแม่งก็ดีจริงบางเรื่องแม่งต้องบ่มหน่อยอะไรประมาณนี้จริงๆก็ลองแก้นิสัยตัวเองดูนะประมาณนี้ขอดื้อต่อก่อนนะ
เรียบร้อยแล้วครับตั้งวงเราสองคนจะต้องทำให้ Music Man หมดประเทศเว้ยเบสพี่จอร์ดนี่เบสพี่ปายเชื่อเบสพี่ปายมันโคตรสวยเลยว่ะสีมันสวยมากว่ะพี่จอร์ดขออนุญาตนะ
ต้องไม่กล้อง
ดูดิมึง
ยามาฮ่าคือตองแบบตองแทบจะทุกตัวเลยแล้วก็ถ้าอยากได้ตองมากๆก็
ฝั่งนู้นมือกลองคุยอะไรก็ไม่รู้ครับต้องต้องอะไรสักอย่างครับ เฮ้ยสวยมากมันเป็นแบบ special นี่หว่าคอมันก็ไม่ใช่ปกติแล้วเว้ยโอ้ยสีมัน
สีอะสวยแต่ว่าสีม่วงก็สวยพี่จอยพี่จอย
เออมันจะมีของปีนี้สีม่วง glitter pickguard ขาวใช่สวยเฮ้ยนี่ touching เล่นง่ายมาแล้วนี่หว่านี่ครับ เจ้าของเบสครับ กลายเป็น duo Music Man แล้วว่ะ เจอกันนะพี่ปายขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากเยี่ยมยอดไปหาคู่นี้คู่นี้เขาอะไรตองตองวะ
ใช่ใช่
ภาษากองนี่เขาแปลว่าอะไรวะตองตองอ่ะ
เสียง
อะไรคือตองตอง
เสียงกล้องไงก็พี่จอยก็คุยกันอยู่ว่าปกติเวลาตี snare อะไรเงี้ยจะถามเพราะอยากได้ snare ไงตอนนี้กำลังตามหา snare อยู่ snare ที่ใช่ก็ถามว่าเอ้ยพี่ตาลใช้อะไรอยู่หรือว่ามีอะไรแนะนำที่มันไม่ต้องไหม
กูเดินมาถามว่าอะไรคือตองกูยังไม่เข้าใจอยู่ดีกูรู้แค่ว่ามึงไม่เอาตอง
ใช่ผมไม่อยากได้ต้องนี่
อ๋อไม่อยากได้ต้อง
เดี๋ยวเราคุยกันคนละเรื่องเดียวกัน
คิดว่าจะเอาแบบต้องต้องก็เลยอ๋อ
ไม่ไม่ผมไม่อยากได้แบบต้อง
กูว่าตองนะกูว่าตองนะตอนนี้ตองอยู่
ผมอยากได้แบบแท็บ อยากได้แบบแท็บอยากได้ snare ที่มันแท็บแบบ
หน้าพี่จอร์จเมื่อกี้แบบ
มันแท็บแล้วมันไม่มี after อ่ะ
อันนี้คือภาษาที่ worldwide musician คุยกันเหรอ
ภาษาผม
เป็น universal ไหมภาษาเนี้ย
universal แท็บ อ่ะพี่ตาลเข้าใจป่ะครับ ไอ้นี่ไงสื่อสารกันรู้เรื่อง
ถือว่าภาษาได้ทำหน้าที่มาแล้ว
ทำหน้าที่แล้ว
แท็บนี้ต้องไงเป็นยังไง
ก็ เอาแบบความหมายไหนคะ
โอ้เอาเด snare snare
แล้วเนี่ยหาอะไรดังแท็บ
snare
แบบสูงสูงแล้วก็แบบว่าหางเสียงไม่ค่อยมี
ใช่หางเสียงไม่ค่อยมี
หางเสียงไม่ค่อยมีแล้วแต่ยังเป็นเสียงสูงอยู่
ใช่เป็นเสียงสูงแล้วตัดแบบ
อ่าเสียงสูง
ตับ
อยู่ที่การจูนซะส่วนใหญ่ด้วย
อยู่ที่การจูน
ใช่
อันนั้นมันแบบความตึงหนังหน้า
อืม
หนังหน้ามึงอะ
อะไรอ่ะ
เอาแบบเอาแบบนี่ red hot red hot
เออใช่แบบ Red Hot ก็พอ
แอค attack เยอะๆ พุ่งๆ
ใช่
แล้วก็ไม่ฟุ้ง
Red Hot ใช้ snare อะไรผมยังไม่รู้เลย
ตาลก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันกูเล่นเบสต้องง่า
ตายละ ตายละ ไปเถอะ ซ้อม ต้องใช้ pick นะ เพราะนั่นก็ไม่ได้ epic
โอ้โห ไม่ใช่ไม่ได้ epic pick มึงหนามากอะ
ยืมต้องยืมไป
โอ้โหหนามากอะโอ้โหนึกว่าฟิวเจอร์บอร์ดมาตีไม้ปิงปองมะเนี่ย
เฮ้ยแต่มันมันไอ้นี่มากเลยนะ
ใช่แต่ pick เบส
ใช่มันมัน feeling มันแบบ
มันต้องคมคม
ใช่เพราะว่า
กระแทกเข้าไป
ตอนแรกซ้อมด้วยแบบพลาสติกด้วยอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันแบบมันมันจะมีแบบเอียงเอียงงองอพับปุ๊บปั๊บไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยลองยืมไม้มามันแบบเออมัน
ไม่ได้ยืมแค่ไม้หรอกยืมเบสด้วยเนี่ย
ใช่ทำไม
แล้วมึงเรียก pick เป็นไม้ไปตีแบตดีกว่าต้องอ่ะไปซื้อไปซื้อไม้แบตกันดีกว่า
ซื้อไม้แบตมาตีแบตเนี่ย
พี่จ้าไปแล้วนะเจอกันนะพี่ปาย
เจอกัน
พี่จ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปล้างข้างในก่อนวันนี้ไม่มีแบบคนเฒ่าคนแก่ให้ลานะ ไปแล้วนะเจอกัน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมีคนฮอร์โมนสวิงอยู่ตรงนู้นเหรอ
สวัสดีค่ะ
พี่อิง
เขินอ่ะ
พี่อิง
เฮ้ย
เป็นอะไร
มันจะถึงวันนั้นแล้ว
มันเมื่อกี้ถ่ายเขานั่งซึมอยู่ตรงนู้นอ่ะ ซึมทั้งวันเลย
เออมันจะถึงวันนั้นแล้ว
เจอกันนะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
แล้วครับ
ทำไมรีบไปอ่ะ
เขาจะไป
คุณอ่ะทำไมรีบไปอ่ะ
ผมเนี่ยรีบมา ผมไม่ใช่ผมรีบไปผมเนี่ยรีบมา
แล้วมึงจะหนวดกระตุกไปเพื่ออะไรครับผมพูดไปแล้วก็กระตุกกิ๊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 กเนี่ย
อยากให้อยู่ไง
อ๋ออยากอยู่เหมือนกัน
แล้วพี่ตอนไปไหนอะคะ
พี่จอไปฟิตเนส
อ๋อ
ใช่หมดงานแล้วก็หมดหน้าที่แล้ว
หนูมาตั้งวงครั้งแรกนะพี่ไม่อยู่เหรอ
ไปแล้วเจอกัน
เฮ้ยอะไรวะ น้องพูดให้เห็นใจพี่จอร์จน้องพูดให้เห็นใจโอ้โห
เจอกันกันหน้า
เลยไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยผมไม่ได้เอามาอยู่ดีพี่
Telecaster Evangelion
เดี๋ยวเทปหน้าผมเอามาให้พี่เลย
ได้ได้ได้
เอามาให้เฉยๆเลย
เอามาให้ลองเล่นเฉย
ๆเอามาก็ไม่กล้าเล่นพูดตรงๆอีไอตัวเนี้ย
โอ้โหอย่ามา
แพงเกิน
ใช้อยู่หรือเปล่า
ผมยังไม่ตั้งใจเลย
หรือว่าซื้อมาถ้าไม่มีถ้าถ้าแบบไม่ได้ใช้ขอนะ
เอ้ยแต่เอาไปอัดอะไรเอาไปได้เลยนะ
ได้
ได้เลยได้เลยได้เลย
ขับอีวานเกเลียนเหรอ
ไม่แต่เห็นมันแพงดีเลยชอบ
เฮ้ยแต่ราคาแม่งไกลมากเว้ย
ใช่ใช่
ราคาแม่งไปนู่นแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่
สองแสน
มันผลิตมาจำกัดครับผม
ไม่แล้วเราใช้แบบสมบุกสมบันไง
เออ
ไม่ไม่ควรใช้แบบ
ถ้าพี่สองกระแทกอ่ะกระแทกแม่งมาเลยที่เราอัดเพลงกันอ่ะ
คุณจอร์จถ้าคุณจะเอาให้ครบอ่ะนอกจากอีวานเกเลียนคุณต้องไปหา
Final Fantasy ครับผม Strat ครับ
ใช่ครับผมพี่น้องครับแล้วมันจะโคตรเท่ครับวางคู่
พี่มันไม่ได้เป็นไม้เว้ย
ใช่เป็นเรซิน
เออทีแรกอะผมนึกว่ามันเป็นไม้แล้วทำแหว่งตรงนั้นเป็นเรซินไม่ใช่
เรซินทั้งตัว
เออมันว้าวเหมือนกันนะ
โอ้ยเราจะบอกหลายๆคนเข้าใจว่ากีตาร์เรซินจะต้องเสียงไม่ดีไม้ต้องเสียงดีจริงๆแล้วกีตาร์เรซินก็เสียงดีครับหาปิกอัพที่มาเข้ากับมันแล้วมันจะเสียงดีมากครับ
มันยุคใหม่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็ผมเห็นหลายๆแบรนด์อ่ะก็มีแบบวัสดุแปลกๆอ่ะออกมาเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องวัสดุตอนนี้ไม่ต้องซีเรียสแล้วครับมันขึ้นอยู่ว่าผสมออกมาแล้วเสียงดีคือเสียงดี
กลมกล่อมหรือเปล่า
เห็นลุงบอกว่าลุงจะทำกีตาร์อยู่เนี่ยที่ว่าจะเอาปูนเอาอะไรมาทำ
เฮ้ยอันนั้นนั่งดูเขาทำไม่ได้จะทำเอง
เสาตรงคอคือเสาเข็ม
ใช่ใช่ใช่เป็นเหล็กเป็นเหล็กเสาเข็ม
ไปแล้วพี่เจอกันครับกันครับเจอกันครับโจบรกสครับผมไลแคนคิงครับ
เจอ
ไลแคนคิงสวัสดีพี่บัว นี่แหละที่ชอบแซวกันน่ะ ล่าสุดโอ้โหไปตบโอตาถ้าคนละบัวพี่ คนละบัว รูปวาดพี่จอร์ด ไลแคนคิง ที่แรกกูก็คิดถึงไลแคนโดต้าใช่ไหมแต่ว่าไปมากูวาดอีโก้ที่เป็นไลแคนดีกว่าก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่จอร์ดจะไป ฟิตเนสต่อเพราะว่าเรามีเวลาว่างจนถึงก่อนที่จะไปใต้โต๊ะทำงาน Let's go.
เอไปเห็นในคอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับเรื่องการพักห้าบวกห้าเออเราก็ไม่ได้ตามข่าวมาสักพักหนึ่งความเข้าใจเรายังคือแบบสิบหรือสิบสี่วันอยู่เคยได้ยินเจ็ดวันแต่ก็แบบไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้นนะฮะเพิ่งมาเห็นว่าอ๋อมันพอจะมีนโยบายแต่ก็ยังเป็นที่โต้เถียงกันอยู่นะฮะกักตัวห้าวันครบห้าวันปุ๊บสวอปและเป็นลบให้ออกมาได้แต่ยังต้องแบบเว้นระยะใส่หน้ากากไหมอย่างที่บอกอะต่อให้สิบวันอะไรอะไอ้คำว่าเว้นระยะใส่หน้ากากเนี่ยมันก็ยังอยู่แหละผมว่าห้าวันมันก็ยังดูค่อนข้างเสี่ยงเนาะอย่างของผมเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วันเนี่ยเห็นนะเนี่ยจะเข้าวันที่ห้าแล้วยังยังมีน้ำมูกอยู่พรุ่งนี้มันอาจจะหมดเนาะแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ชัวร์เดี๋ยวผมขอลองดูสักเจ็ดวันดีกว่าจริงๆก็อยากจะสิบวันนะใจนึงก็อยากจะออกมาเร็วแหละใจนึงมันก็ไม่อยากให้เพื่อนๆรอบตัวเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าทำในที่ออฟฟิศมีพี่ฝั่ง เอ อี อะไรเงี้ยติดไปสองคนเหมือนกันแต่ก็ได้อัปเดตข่าวเหมือนกันนี่เพิ่งเห็นข่าวในไทยรัฐเมื่อสองวันที่แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์เหมือนกันที่แบบเอ้ยมาช่วยๆกันดูเออผมอ่านในคอมเมนต์หลายคนติดเยอะเหมือนกันนะฮะยังไงก็เรื่องวิธีการดูแลรักษาตัวเองอย่างของอิสระเนี่ยก็ยังใช้วิธีเดิมอย่างที่หลายๆคนทราบหรือหลายๆคนที่ติดตามแบบในใน Facebook จะเห็นผมชอบไปคอมเมนต์สำหรับคนที่ติดก็คือว่าผมจะไม่ทานฟ้าทลายโจรไม่เลยผมรู้จักพี่ท่านหนึ่งก็คือพี่ท่านเนี่ยแหละหลายคนน่าจะเห็นในบล็อกเนอะพี่ท่านไปเรียนแพทย์แผนไทยมาแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกันคือการทานยาแบบแผนไทยจริงๆต้องกินแบบยาชุดแล้วก็ควรจะสั่งโดยแพทย์แผนไทยมันต้องมีการกินการขับการอะไรอย่างเงี้ยกินตัวนี้เพื่อเอาเอฟเฟกต์นี้แต่ตัวนี้มันออกยากต้องกินสมุนไพรตัวนึงมาเสริมเพื่อขับออกอะไรเงี้ยคือเขาจะมีวิธีการรักษาในแบบของเขาการเอามากินเดี่ยวๆเนี่ยพี่ท่านให้คำแนะนำว่าไม่แนะนำเพราะว่ามีการตกค้างในร่างกายไม่ได้ถูกขับออกโดยสมุนไพรตัวอื่นในเรื่องของฟ้าทลายโจรผมเชื่อพี่ผมแล้วผมก็เชื่อในตำรับแผนไทยว่าสรรพคุณมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วในทางธรรมชาติในแผนไทยหรือยาจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีวิธีกินมีของห้ามมีของขับมีของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราคิดว่ามันเป็นตามตำรับเขาอะเราก็ควรกินแบบเขาเอามากินเดี่ยวๆอย่างที่แนะนำกันเนี่ยผมรู้สึกว่าอันตรายแล้วก็หลายๆเคสที่เราเห็นนะกินเหล้าเป็นสิบปียังตับไม่แข็งอะตับไม่อักเสบอะแต่กินฟ้าทลายโจรติดกันห้าวันตับอักเสบอะอันนี้ผมคิดเอาเองนะมันก็เห็นเห็นกันอยู่อะแล้วเราก็เชื่อในเรื่องของแอนติบอดีที่มันทำงานในการนอนเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะและให้ร่างกายมันฟื้นฟูด้วยตัวของมันเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดเราแค่ให้เวลาพักผ่อนกับมันนะอันนี้คือวิธีรักษาที่อิสระใช้แล้วก็ปรึกษาหมอมาแล้วด้วยใครที่ติดตามมานานๆก็จะเห็นแล้วว่าอิสระแบบยุ่งกับโควิดเยอะมากทำเป็นเหมือนรู้ทำเป็นเหมือนไอ้นี่ไงร่างกายเราเนอะเราก็ใช้วิธีการดูแลแบบนี้ส่วนฟาวิผมก็ยังไม่ได้ไปดูข้อมูลจริงๆจังๆเหมือนกันนะก็ไม่กล้าแนะนำกับใครเหมือนกันแต่ถ้าฟ้าทลายโจรเนี่ยเราค่อนข้างเชียร์ให้ไม่กินเลยดีกว่ายังไงล่ะช้าเราเชียร์การรักษาตามอาการนะฮะในกรณีที่คุณได้รับวัคซีนแล้วนะส่วนคนที่มีโรคประจำตัวอันนี้ผมบอกเลยว่าพบแพทย์คนที่สูงอายุมีโรคประจำตัวให้ แพทย์ให้คำปรึกษาจะดีที่สุด เราก็มีแค่ความรู้พื้นฐานในการดูแลร่างกายตัวเราเองเนาะอะไรที่มี condition ซับซ้อนเนี่ยมือแพทย์ดีกว่าเราไปแนะนำเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องรักษาสุขภาพไม่ต้องกังวลมาก นอนเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ อย่างของผมก็จะทานวิตามินซีเสริมทานควบคู่ไปด้วย ก็นั่นแหละวิธีรักษาของอิสระเห็นมีคนแนะนำมาเหมือนกันก็บอกอุ้ยใช้วิธีเดียวกันเลย อิสระรอบนี้หายช้าเพราะนอนน้อยมาก พยายามนอนแล้วก็ไม่ค่อยหลับอยากได้ NyQuil เลย ถ้าได้ NyQuil ผมว่าหายไปแล้ว วันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน มานั่งเมาส์ให้ฟังตลอดเลย ไม่มีอะไรทำ <laughs> อย่าเรียกว่าไม่มีอะไรทำมี ตอนนี้ตรวจงานอยู่มีโปรเจกต์ใหญ่ที่ใกล้ launch แล้วนะครับ คิดว่าทุกคนอยากจะรอดูกันนั่นก็คือซามูไรนะ รอชมกันนะ เป็นรูปแบบใหม่ที่ผมเปลี่ยนวิธีการทำงาน กลิ่นมันจะเปลี่ยนไปหลายอย่าง ก็รอดูแล้วกันว่าชอบไม่ชอบยังไงก็มา feedback กันต่อนะจ๊ะไปละเจอกันวันพรุ่งนี้
เป็นบรรยากาศยิมที่คนเยอะโคตรๆครับ เยอะมาก อาจจะด้วยว่าเราไม่ชินด้วยแหละมั้งเพราะว่าปกติเรามาแต่ตอนเที่ยงใช่ไหมตอนเที่ยงมันจะโล่งเลย พอมาตอนเย็นนะคนโคตรเยอะรอบนี้ก็ชิวๆครับ เพราะว่ามีเวลาเหลือนิดหน่อย เดี๋ยวคงไปนั่งส่งงานกินข้าวอยู่ที่ตึกแกรมมี่อีกที เดี๋ยวเดินแล้วก็อาบน้ำที่นี่ จะได้ fresh ไม่ลืมเว้ยวันนี้ไม่ลืมใต้โต๊ะทำงาน หิวข้าว มื้อเย็นวันนี้คือแซนด์วิชครับที่ทำเมื่อเช้าเรามานั่งกินที่นี่ สบายๆเวลาเหลือๆเข้าไปคงไม่น่าได้ถ่ายอะไรแล้วครับ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้ครับทุกท่านครับ See you tomorrow have a good day บ๊ายบาย <laughs>